แล้ว หยิบ จับ มือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะก้าวไปก้าวไปมันนั้นใจก็ไปร่วมใจ ลงไปสิไอ้พวกนี่ลงไปลงไปไอ้เพื่อนป้าลงลงปิดประตูปึ๊บอ๋อ <laughs> เดี๋ยวปิดประตูแล้ว แล้วเราก็ออกมาจากในนี้ โอเคแล้วเราก็ออกมาเรียบร้อย สวัสดีครับ <laughs> โอ้ถอด ชุด
We made it.
เราทำได้แล้ว
Making it is relative.
กลับมายังโลกอันปกติของเรา ต่อ
Oh, come on.
<laughs> จากผลงานที่เราทำเอาไว้ ตีซะอ่าตีซะแอดอ่าตีซะแอดอ่าฮะ โอ้โอ้ โอ้เยอะไปหมดเลย
Ton of fun, but let's grab that Formidibomb and get out of here.
ระเบิด
One small problem. Tiny, really? Missed you all people.
งับ
I haven't actually built it yet.
คือคือมันมันคือแบบ
That's a small problem?
แค่ ปัญหาเล็กๆงั้นเหรอ
You seem like a person who appreciates cool stuff that's cool for no reason.
อ่า เขาชอบสร้างอะไรแบบเจ๋งๆอะไรเงี้ยเอาหมู
Thank?
Go ahead and throw that lever behind you.
อ่ะโยกริเวอร์ซะ
Jesse!
งับ
Hold on to your socks, 'cause they're about to get blown off.
อ๋อ โอ้ เป็นคนที่แบบฉลาดมาก
Go to work, boys.
โอ้ รอบคอบมากนะฮะโอ้คนนี้อ๋อ <laughs> โอ้ทำงานกันเป็นทีมมากแบบโคตรรอบคอบอะนะไอ้เจ้าเนี่ยคือแบบเตรียมเตรียมพร้อมแผนแบบ มีมีปัญหาไว้เรียบร้อยโอเค โอเคโอเคโกเลม
Those golems are done with the monsters.
มันคงไม่ฆ่าเราใช่ไหม
They won't attack us, will they?
Ask me no questions, and I'll tell you no lies.
That didn't actually...
ถามมาแบบ งงๆ
Ask me no questions!
Ask me no question อ่า ask me no question
You guys hear that? Hear what?
ตอบแบบกำกวงนะว่างั้นเถอะโอ้ โห
All that stuff whispering, take me, take me now.
โอเค อ่า
I think it's saying Olivia should get to take more than Axel.
we must เราต้อง maybe can take away don't touch anything <laughs> เอ่อ
But why? Because she's cooler.
อ่ะเรา
Nah, come on, Loot.
ต้อง
I thought you and me were tight.
we we อ่ะอ่ะก็แบบดูอะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้อ่ะแบบอะไรน่าตื่นเต้นแล้ว
Few things.
กัน
And by few, you mean all, right?
I'll just fetch the Super T N T. It's right up there.
Super ที เอ็น ที อยู่ ข้างบนนั่นแหละ แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนได้ยังไง
I have my ways.
ไม่เป็นไรฉันมีวิธีของฉัน โอ้โห อ๋อ โคตรฉลาด เลยเจ้านี่
Oh, and feel free to help yourselves. Just make sure you keep an eye out for the gunpowder we'll need to make that Formidibomb.
อ๋อ ก็คือแบบว่าเดินดูได้เลย อ่า หา ที เอ็น ที ด้วย เอ่อ gunpowder ด้วยแล้วกัน เออ จะได้ไปทำระเบิดนะฮะ ในนี้มีไหม งิบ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  โอ้ <laughs> เจอด้วย โอเค มีงิบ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 มีอีกแล้ว เยอะมากเลย งิบงิบมาพอแล้วเหรอ โอเค หยิบตรงนี้เรียบร้อย อ่า เมื่อกี้ Excel เหมือนแบบน่าตื่น เต้นไม่ใช่เหรอ
Are you in paradise or what?
Honestly, I'm more in what right now. All this power went straight to my head.
เมื่อกี้ดูน่าตื่นเต้น ไม่ใช่เหรอแล้วมานั่งกุมขมับ หน้าเหมือนตูดทำไม
Then I got a head rush, and now I'm too overwhelmed to take anything.
Stay strong, Axel.
I'll try.
โอเค มีอะไรอีกไหมอ่า ตรงนี้มีเชส อ่า คุยกับหมู อ้าวคุยกับหมูหน่อย ก็ได้
Anything you want, Reuben?
เจออะไรบ้างไหมรูเบน
Just because everyone else is grabbing stuff doesn't mean you have to, too.
<laughs> คือเราก็คุยกับหมูก็ไม่รู้จะคุยไปทำเพื่ออะไรนะฮะ เพราะก็รู้อยู่ว่าคุยกับหมูแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้น อ่า มีเชส อ่ะ ก็หยิบ gunpowder หน่อย มีไหม อ่า เจอ gunpowder อีกแล้ว เก็บ มี gunpowder อีกไหมเออ อ่ะ มีเก็บ <laughs> มีพอแล้วเหรอ โอเค แล้วก็ข้างหน้านั้นมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มฮะ ไม่ต้องรีรออะไรฮะ ไม่ต้องรีรออะไรฮะ เอาคุยกับเพื่อนหน่อยก็ได้ฮะ แก๊ง
You both doing okay?
ทั้งคู่นี้กำลังโอเคไหม
It's gotten really bad.
รู้สึกแย่มาก
Part of me is hoping that when we bomb the Witherstorm, this sickness will just dissipate.
ๆนี่ไง
I must confess, I have a similar hope.
Well, it makes sense, doesn't it?
I had the same thought.
อื ม
Fingers crossed, right?
Toes too.
อ่าไอ้นี่ก็รู้สึกร่างกายย่ำแย่ขึ้นไปทุกที อ่ะไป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 ปล่อยมันไปกดปุ่มงึบโอ้อะไรเนี่ย โอ้ทางรถไฟงอโคตรเท่เลย <laughs> มันคือสถานีรถไฟใช่ไหมอ๋อ
Cool.
เจ๋งเป้ง
Hey, Soren?
เฮ้ยซอเรน
Jesse!
Think I've got almost enough gunpowder now.
เรามี gunpowder พอแล้วล่ะ
Glad to hear it. And Jesse, I am sorry for not keeping this place as organized as I should. It's very embarrassing. And this is my Super T N T.
และนี่ คือ Super ที เอ็น ที โอ้ดูดิ อ๋ อ
Wait, but I thought Super T N T was the
โอเค เราสร้างกันเลยแล้วกัน
Let's build us a Formidabomb.
Yes, let's build away.
อ่ะ สร้างเลยก็ได้
Uh, how do we build us a Formidabomb exactly?
แล้วเราจะสร้างมันยังไงล่ะเนี่ย <laughs>
Do we just combine this with the gun?
เราก็รวม
No, the crafting recipe is quite simple, really.
อ่า วิธีการสร้างเนี่ยง่าย
Super T N T in the middle and gunpowder all around.
มากเลย ก็แค่เอา gunpowder วางไว้
Got it.
No,
รอบๆอย่า
no, no, no.
อย่านะ
The ingredients are highly unstable. Even putting them in close proximity to each other is a risk.
Okay, well, we may not have the Formidabomb yet, but at least we finally have the ingredients to build one.
คือมัน มัน แบบมันโคตรมันแบบ แบบทำอะไรผิดพลาดนิดนึงมันก็อาจจะแบบมีปัญหาได้แบบ
Progress!
ระเบิดอะไรเงี้ย
And now that we have them, we... <clears throat>
<coughs>
I literally don't remember. You're gonna have to help me out a little, Jesse. Looking for any information here.
อ่ะหา หาสองคนนั้นก่อน
We're still gonna need Magnus and Ellegaard to use this thing.
อ่ะอ่ะ อ่ะ
Must be close.
<laughs> ไม่รู้จะเลือกอะไรละอ่ะเฮ้ย Enderman
Oh, oh dear. Oh, I was afraid of this. With the end underwater, the Enderman will try to escape.
Maybe we should leave before any of them show up.
Enderman มันก็พยายามหาทางออกจาก
Of course. Of course.
ดีเอ เหมือนกันอ่ะ
To the mine carts, everyone!
อ่ะทุกคนขึ้นรถไปโอเค
<laughs> I've been waiting ages to say that. To people, I mean.
คือมันเป็นโคตรของโคตรนักสร้างจริงๆเลยนะอันเนี้ยโคตรของโคตรฉลาดเลยสร้างแบบอะไรอะไรอะไรแบบอลังการมากโอเคคือรถ minecart เสร็จแล้วอ่ะไปโอ้โอ Enderman มาเต็มเลยโอ้โอซิ่งเลยซิ่งซิ่งเร็วๆอ่ะไปแล้วโอ้โหเร็วๆสิ คือมันโคตรของโคตรซิ่งเลยนะ
Incoming.
มันกำลังตามมาแล้วโอเค creeper creeper หมูอืดตามเดี๋ยวนะ creeper มันเดินไปไหน creeper มันเดินไปไหนมันเดินไปไหนมันกำลังเดินไปไหน
There you are.
So glad you could make it. Ha!
แล้ว creeper มันกำลังเดินไปไหนกันนะมันเดินไปไหนทำไมมันเดินเข้าไปในนั้น นะ
Could have used you earlier. <laughs> Showing up just in time to hold up the trophy, huh?
เราก็ถาม ว่าทำไมถึง ทิ้งเราไว้ข้างใน
Why did you leave us?
Leave? Ha! We're right here.
โอเค เขาคือไม่ได้ทิ้ง
You ditched us!
Uh, <laughs> we've been fighting this entire time.
อ๋อเขากำลังสู้กับ monster อยู่อืดหลบไม่ทันเดี๋ยวผมว่าผมกดทันนะเออเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อ๋อคือที่สองคนเนี่ยเขา เขาแบบหนีออกมาข้าง
You don't have to worry about the monsters.
นอกคือเพื่อมาสู้กับ monster นะอ่ะ
They're running away.
เนี่ยไม่ต้องกลัว monster หรอก
Worry about what they're running away from.
แล้วมันกำลังวิ่งไปที่ไหนอ่ะ
Feel like that got big.
อ๋ออี มัน
It did.
It's Formidabomb time.
คือคือ monster พวก creeper มันไม่ได้วิ่งหนีเราหรอก <laughs> มันเอ้ยมันมันมันไม่ได้วิ่งไปไหนหรอก
Soren?
It's him!
มันวิ่งหนีไอ้ไอ้เจ้า monster เนี่ยแหละอ่านี่ไงเจอกันแล้ว
It's you!
Hello, old friends.
สวัสดีเพื่อนเก่าเพื่อนยาก
Aha, reunion.
โอเคอย่าเพิ่งมาดีใจกันเลย monster อยู่ตรงนู้นแล้วฮัลโหลจะทำ Super ที เอ็น ที หรือจะทำอะไรก็ได้ทำเชื่อเดี๋ยว แป๊บหนึ่งมันก็คงให้ติดตามชมตอนต่อไปอะฮะ
It's time to go. We only get one shot at this. Remember, once the Formidabomb is crafted, it'll explode in a matter of seconds. It means whoever's doing the crafting
คือเมื่อ สร้างเสร็จแล้วปุ๊บมันก็กำลังจะ ระเบิดเลย
will be in great.
แบบพอทำปุ๊บมันก็อีกแป๊บหนึ่งมันก็จะระเบิด
I was hoping, well, perhaps we could draw straw.
<laughs> Don't look at me.
เอ่อ
This is my chance to step.
เป็นฮีโร่แป๊บ อ่ะเป็นฮีโร่แป๊บอ่ะ
I'm going to set off the
โอเคคือมันแบบว่าคนที่ทำระเบิดเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงชีวิตอะก็คือมันพอทำปุ๊บแล้วก็ต้องรีบโยนไปอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นมันจะรันจะระเบิดแล้วโอเคแล้วก็คือเราจะเป็นฮีโร่เองโอเค
The rest of us will build distractions in its path. Hopefully it will buy you some time.
ก็หวังว่าคงจะซื้อเวลาได้สักนิดนึงนะ
Ashamed of us.
อืม
Jesse, take my armor.
เจสซี่
It will.
Nah, you can take mine. It's gotten me out of a lot of j-
เอามันแบบให้เอาชุดเกราะไปจะได้ปลอดภัยอ่า
I insist.
I double insist.
I triple insist.
I
อ่ะเอา
insist four times.
เอาของ
Right on, Jesse. Uh, by the power vested in me, yada
จริงๆก็จะเอาของไอ้ redstone นั่นแหละ เอา เอาของใครช่างมันเถอะไม่ทันแล้ว
Jesse, you're going to have to set down a crafting table out there
โอเควาง crafting table ตรงนั้นเพื่อจะได้ทำระเบิด แล้วจากนั้นเราก็เข้าเกียร์หมา
We need to keep that Witherstorm on track, so build, build, Jesse. Don't forget,
เจสซี่อย่าลืมนะ Super ที เอ็น ที นั้น ก็คือ Super ที เอ็น ที นั้นเอา ที เอ็น ที วางไว้ตรงกลางแล้วก็เอา gunpowder วางไว้รอบๆนี่ไง <laughs> เอาชุดเกราะไปแล้วอ่าโอเคเขากำลังเขากำลังทำเครื่องวิ่งทำเครื่องวิ่งอยู่อ่ะอ่าก้มลงแวบอ่าขวานิดนึง <laughs> อ่ายังไงต่อเอ่ยงี้งี้งูงูงี้งี้งักงักอ๋อเป็นตัวล่อเหรออ่าทำ crafting table โอ้โอที่เพื่อนเราสร้างมันไปแล้วโอเคอ่ะเร็วดิอ๋อมีตรงนั้นอยู่เหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบ ที เอ็น ที วางไว้ตรงกลางเออ gunpowder วางไว้รอบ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 ๆคือเหมือนแบบว่ามันแบบหาอะไรสร้างให้ไอ้เจ้านั่นอ่ะมันกินแบบฆ่าเวลาไปก่อน เสร็จแล้วได้ Super ที เอ็น ที เรียบร้อยอ้าวเว้ย Super ที เอ็น ที Super ที เอ็น ที ไม่ยังสร้างไม่เสร็จเลย Super ที เอ็น ที ไปแล้วอีเก็บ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  gunpowder ให้เรียบร้อยขวานิดนึงโอเค <laughs> ทำจากก่อนว่ายน้ำอ่าคิว Super ที เอ็น ที จ๋าอย่าระเบิดนะ <laughs> โอเคนั่นไงระวังนะโอ้ยอ่ะสร้างเลยอ่ะมี crafting table ตรงนี้นี่อ่ะทำเลยฟืดบินไปหา crafting table อ่ะทำโลดอย่าพึ่งอ่ะ Super ที เอ็น ที วางไว้ตรงนี้แงบอ่ะตรงนี้เข้าไปเออแงบเร็ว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 เงียบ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 ไม้ไม้เงียบเงียบเงียบเร็วเร็วไอ้บ้านี่ทำอะไรชักช้าโอเคเสร็จแล้ว ได้แล้ว Super ที เอ็น ที วุบ F Super ที เอ็น ที โอ้ จัดเลย
Take it. It's yours.
อ่ะเอาไปดินี่ของนาย เอาไปเลยโอเคดึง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  มันกำลังจะกลืนเข้าไปแล้ว
Yeah!
มันกำลังจะกลืนเข้าไปแล้วมันกำลังจะกลืนเข้าไปแล้ว กินเลยกิน กิน อาปากนั่นแหละอ๋อโอเค แล้วเป็นไง รอดไหม เหมือนมันระเบิดไปแล้วนี่ใช่ไหม เป็นระเบิดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงมันตายหรือยัง โอ้ มันตายจริงๆด้วยหรือเปล่า ผมไม่เชื่อว่ามันตาย ตายปะ อ่า
Is that it?
นี่ตายแล้วเหรอ
Is it over?
มันจบแล้วเหรอ จบแล้ว จริงๆอะ
I can't believe it's actually dead.
ฉันไม่อยากจะเชื่อหรอกว่ามันตายจริงๆ
You did it, Jesse! You actually did it!
เจสซี่นาย ทำได้แล้ว
Not that I'm saying I doubted you, but I did a little. But now I don't, and I never will again.
เอิม
Look, I know it wasn't easy, but...
โอเค
About time we got a real win.
เราทำไม่สำเร็จถ้า เรา
Couldn't have done this without you guys. Any of it.
เราทำไม่สำเร็จแน่นอนถ้าแบบเราไม่มีพวกนาย
Oh, believe me, we're well aware.
โอเคพวกเรา ทำได้ดีมาก
Thanks for saying it, though.
ไอ้เจ้าหมูบ้าหวัดดีเงี้ยเงี้ย
Thanks, buddy.
หวัดดีเจ้าตูบเพื่อนยาก
Uh, anybody seen Soren and Magnus?
เคยเห็นสองคนนั้นไหมเนี่ย Soren and Magnus หรือเปล่าไอ้เจ้าฮีโร่เอิ่มอ้าวฮัลโหล
Oh, no.
โอ้ไม่นะ ฮัลโหล เมื่อกี้มันโดนกระแทกนี่ใช่ไหม อ่ะ
You fought valiantly, my friend.
<sighs> We both know my fight is over, man.
พวกเรารู้หมด
Stuff and nonsense.
การต่อสู้
Stuff and nonsense.
ของเรา จบลงเรียบร้อยแล้วจบลงเท่านี้
Save your strength, Magnus. We'll take care of this. We'll take care of you.
เดี๋ยวเราจะดูแลนายเอง อย่าเพิ่งตายดิ
Jesse,
เจสซี่
Magnus.
my armor, it looks great on you, man. I want you to keep it, okay?
เนี่ยไอชุดเนี่ย
It's not gonna be
ดูเหมาะสำหรับนายดี
much use to me
ให้เก็บไว้นะ
anymore.
อย่า
Don't say such things.
อย่าพูดอะไรอย่างโง่ๆงั้นดิ
Jesse knows.
อย่าอย่าเพิ่ง ไปอย่าเพิ่งลาจากโลก
I'm right.
นี้
Please don't go, Magnus. Please just hang on a little longer.
อย่าเพิ่งลาจากโลกอย่าเพิ่งลาก่อยรออีก แป๊บหนึ่ง
I'm hanging, but only for a little while.
ฉัน กำลังพยายามอยู่แต่ได้อีกแค่แป๊บเดียว
Hey, <laughs> at least I finally got to be a real hero, right?
อย่าเพิ่งตายดิ อะไร อ๋อ อ๋อพวกคนออกมาแล้ว พวกคนที่ถูกดูดเข้าไปไงกลับมาแล้ว
They're alive.
นี่ไงพวกคนนะเขายัง
The Witherstorm didn't kill them.
Jesse, you gotta help them.
เนี่ยจะ
All of them.
คือไอ้คนที่ถูกดูด เข้าไปก็คือไม่ได้ถูกฆ่า
Make sure they get out. Don't leave anybody behind. Swear, okay?
โอเคก็ คือ ฉันจะไม่ทิ้ง
I'm not going anywhere.
นายแน่ <laughs> อย่าเพิ่งตายนะ
Not without.
คือจะต้องไม่มีใครตายว่างั้นเถอะโอ้ช่างน้ำตาจะไหลเฮ้ย ไม่ น้ำตาไหลแป๊บ อย่าเพิ่งหลับดิ โอ้
Come on, Ruben. We've got a job to do.
โอเค เรามีงานที่ต้องทำ แต่ <laughs> ทำไมทุกคนดูเหมือนแบบเป็นซอมบี้มากเลยนะ
You guys help the survivors. I need to make sure we find the people who might be trapped.
ก็คือให้ช่วยคนพวกนี้ไว้ เพราะมีคนอาจจะแบบคนบางคนอาจจะโดนอาจจะติดอยู่ข้างใน นะฮะ อ่ะ เราต้องเข้าไปดูข้างใน แบบมีใครติดอะไรอยู่หรือเปล่าเงี้ย อ่ะ
You're gonna be okay, I promise.
ช่วย
I thank you.
เออขอบคุณ อ่า ช่วยคนที่ติดอยู่ข้างใน อ่ะ มีอะไรไหมอ่ะ ช่วยตัวนี้กึ๊บ
Don't worry, it's all over now. My friends are gonna help you.
I hope you're right. Thank you.
โอเค ยังไงต่อฮือยังไงต่อฮีอะไรเอ่ยโอ้
No. The command block, that's impossible.
มันเป็น มันน่ามหัศจรรย์จังเลย command block อยู่นู่น
I, I don't understand. Soren said the Formidable would destroy it, but it, it, it looks fine.
แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม คือ command คือระเบิดควรจะทำลาย command block สิ แต่มันควร
What the?
เอิ่ม
Guys, over here!
เออ
No!
คือ command block มันควรจะถูกทำลาย
No!
แต่มันไม่ถูกทำลาย
Somebody help!
ใครก็ได้ช่วยที
Can't
คิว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 
hold on.
จะไม่ไหวแล้วนะ ขอบคุณมาก เอ้ย ทำไมขอบตามันดำขนาดนั้นน่ะ
But
ทำไม
I thought you were dead.
ฉันคิดว่านายตายไป
I saw you.
เธอตายไปแล้ว
What happened?
เกิดอะไรที่นี่เนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
I'll explain everything, just not right now.
รู้สึกบางอย่างยังไม่โอเค โอ้โอมันฟื้นคืนชีพครับท่านผู้ชมนะครับ มันฟื้นคืนชีพนะฮะ ตายตาย ตายตาย มันยังไม่ตาย มันกำลังฟื้นคืนชีพ คนเพิ่งจะหนีรอดออกมากันได้ <laughs> แสดงว่าเป็น monster ที่ตายยากมากๆเลยโอ้ให้ตายเถอะแม่งแยกเป็นสามตัว
Come on, we've got to get out of here!
<laughs> มันเป็นสัตว์สปีชีส์ไหนเนี่ย
Petra, let's go!
คล้ายๆปลาดาว เอ้นี่โอเคไหมเนี่ย
Who's Petra?
ใครคือเพชรท่าเหรอ ตายละ เออ ความจำเสื่อม ตายตาย เราไม่ไหวแล้วอะ เพื่อนเราความจำเสื่อม แล้ว monster ระเบิดอันใหญ่หลวงนั้นก็
Next time on Minecraft Story.
ระเบิดไปแล้ว แต่มันก็ดันฟื้นคืนชีพมาได้ อันนี้ก็ ความจำเสื่อม
Faced with a devastating defeat,
ก็สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือเข้าเกียร์มาวิ่งหนีต่อไป
our heroes will have to search deep within themselves.
แล้วเราก็ต้องมองหา
In order to rise above tragedy,
ทางออกต่อไป และไอ้นี่ก็ตาย
heal broken friendships,
โอ้โหเพื่อนเขาก็มีปัญหานิดนึง
untangle bitter rivalries,
ไอ้นี่ก็ไอวอกยังไงงี้ไอวอก
and find the strength to make one last stand against the storm.
นั่นดิฮะมันกลายเป็นสามตัวแล้วดิ <laughs> ตอนแรกเป็นสองตัวอ่า did you find it did you go after did you follow Lucas อ่าตาม Lucas ไปอ่า yes <laughs> อ่า did you high five Ruben อ่า high five อ่าฮะก็คือเก็บเป็นความลับหรือเปล่าอ่าก็เก็บเป็นความลับอ่าฮะ do you shoot เราเลือกอะไรหลายคนเลือกเป็นผู้หญิงหลายหลายคนเลือกของผู้หญิงใช่ไหมฮะแต่เราเลือกของผู้ชายใช่ไหมก็คือไอ้มนุษย์ ที เอ็น ที อ่ะใช่ป่ะอ่ะแล้วสภาพคิดสภาพนะอ่าถ้าผมเลือกของคือผมเลือกของไอ้คนนี้ใช่ไหมโอเคผู้ชายตายใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดผมเลือกของผู้หญิงไอ้ไอ้ redstone อ่ะไอ้ redstone เนี่ยอ่าถ้าเราเลือกของผู้หญิงผู้หญิงก็อาจจะตายได้นะฮะงั้นเราก็ให้อีนี่ตายไปอ่ะดีแล้วนะฮะแล้วทำไมผมถึงเลือกไอ้เจ้านี่นะตอนแรกที่จะเอาเสื้อเกราะของอันนี้คือผมเลือกชื่อผิดนะผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรกันแน่โอเคก็แบบจบไปแล้วอะแล้วแบบนะอ่ะจบจบเรียบร้อยหรือยัง episode สาม The Last Place You Look นะก็จบไปแล้วอะอยากดูตอนต่อไปอะอยากรู้ว่ามันจะจบยังไงอะโอเคฮะตอนนี้ก็ Minecraft Story Mode สามนะฮะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเนื้อเรื่องมันอาจจะแบบค่อนข้างที่จะแบบยืดเยื้อยืดเยื้อไหม <coughs> ก็อาจจะยืดเยื้อนิดนึงนะฮะแต่ก็พอพอออกมาจาก The End ได้ก็โอเคนะฮะไอตอนแบบคือใช่ไหมเนื้อเรื่องมันยืดเยื้อไหมล่ะก็แบบนะอ่ะแบบสั้นๆเลยนะตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็คือเราเข้ามาหาไอ้เจ้าเจ้าคนฉลาดนี้ใช่ไหมอ่ะเราเข้ามาฟืบใช่ไหมฮะเราก็เข้าไปเราเราก็เข้าไปปุ๊บเข้าไปใน The End ใช่ไหมอ่ะตอนแรกก็คือเราเราไปโผล่ที่ท่อระบาย monster อ่ะแล้วคราวนี้คือไอ้เจ้าไอ้แท่นเรืองแสงกลมๆอ่ะมันก็ตกลงไปแล้วเราก็ต้องไปตามเก็บแล้วคราวนี้คือระหว่างที่เราไปตามเก็บเนี่ยมันก็แบบมี creeper ไประเบิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำลายท่อต่างๆนะฮะทำให้ monster มันเล็ดลอดออกมาแล้วคราวนี้เราก็เข้าไปใน The End เพื่อไปตามหาไอ้เจ้าฮีโร่อีกคนนึงที่ฉลาดก็คือตามไปตามมาแล้วก็ไปทำอะไรบางอย่างซุกซนเข้าให้ทำให้ Enderman ใน The End อะโกรธแล้วเราก็เลยเหมือนแบบพอ Enderman โกรธปุ๊บมันก็จะแบบโวยวายออกอาละวาดใน The End อย่างเงี้ยวิธีทำให้เราแบบรอดก็คือทำให้น้ำอ่ะมันท่วมใน The End แต่ปัญหาก็เกิดมาอีกก็คือว่าพอน้ำในท่วมพอน้ำท่วมใน The End ปุ๊บ Enderman ก็พยายามจะหาทางเล็ดลอดออกมาสรุป Enderman ที่อยู่ใน The End เนี่ยก็ออกมายังโลกปกติของเรานะฮะแล้วก็นั่นแหละ <laughs> พอเราก็ออกมาจาก The End เรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมฮะอ่า monster นั้นก็ออกมาพอดีอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องก็มีอยู่แค่ประมาณแค่นี้แหละโอเคฮะตอนนี้ผมก็กำลังมึนๆเมาๆอยู่เหมือนกัน จำชื่อตัวละครไม่ได้อ่ะบอกเลยยอมรับเลยว่าจำชื่อตัวละครไม่ได้ไม่ได้เล่นนาน นานๆทีนานๆจะมาจะมี episode ใหม่ออกมาทีนะผมก็ลืมชื่อตัวละครไปผมก็ ก็นั่นแหละเล่นแบบเนี้ยอ่ะพูดก็ใช้พูดคำว่าแบบฮีโร่อ่ะผู้ชายผู้หญิงอ่ะไอ้กลมๆอะไรเงี้ยผมก็จะใช้ลักษณะอย่างนี้เอาเพราะจำชื่อเรียกมันไม่ได้เข้าใจป่ะ
Sally Dilly-Dallies,
มีเพลงด้วย
credit she tries.
เพราะฉะนั้นก็คือผมก็อาจจะเรียกลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยอ่ะฮีโร่คนที่หนึ่งอ่ะไอ redstone ไอมนุษย์ระเบิด ที เอ็น ที อะไรอย่างเงี้ยไอฉลาดอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะเรียกอย่างนี้แล้วกันโอเคฮะก็ขอบคุณที่ติดตามชมฮะ Minecraft Story Mode Episode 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 อะไรอะ Episode เนี่ยโอเคฮะดู title ด้านล่างคลิปนะฮะลืมแล้วฮะว่า episode อะไรฮะโอเคฮะขอบคุณที่ติดตามชมมาสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวอาจจะเจอกันใหม่หลังจากที่ตอนที่ผมสอบเสร็จนะครับแล้วพอสอบเสร็จแค่นี้แหละจะเล่นแม่งทั้งวันทั้งคืนเลยคอยดู <laughs> ตอนนี้ติดปัญหาสอบนิดนึงฮะติดสอบติดสอบติด present งานติดโปรเจกต์อะไรอย่างนี้นะฮะโอเคฮะก็รอๆกันหน่อยแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งไปไหนใคร ไม่รู้จะทำอะไรก็กลับไปดูคลิปเก่าๆซะนะฮะเออดูค่าเวลาไปก่อนนะฮะ มีประมาณสองร้อยกว่าคลิปอะสามร้อยกว่าคลิปอะฮะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยฮะ อย่าย้อนกลับไปดูเยอะนะฮะคลิปแรกๆนี่เสียงแบบโคตร แบบรู้สึกอุบาทเสียงตัวเองมากเลยนะฮะคลิปเก่าๆแบบตอนแรกๆเลยอะเออนั่นแหละ มันเป็นยังไงก็ลองไปแอบดูได้นะฮะโอเคฮะขอบคุณที่ที่ติดตามชมมาสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย Facebook อ่ะ Facebook ก็ดูท้ายคลิปนั่นแหละฮะท้ายคลิปอ่ะมันจะมี Facebook อยู่อ่ะก็ไปกด follow ได้นะฮะกด follow ก็ไม่มีอะไรฮะสาระไม่มีฮะ Facebook ผมนะฮะก็มีมากสุดก็ไปแอบส่งสองหน้าผมเฉยๆนั่นแหละฮะรูปก็มีอยู่รูปเดียวนั่นแหละโอเคฮะบาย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 ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบายบาย โอ้เนี่ยนั่งคุยจน <laughs> นั่งนั่งนั่งคุยจนเครดิตจบอะคิดดูดิอ่ะเครดิตจบยัง อ่ะสองศูนย์หนึ่งสามเทเลสสองศูนย์หนึ่งห้าโมจัง และทั้งหมดก็ สงวนลิขสิทธิ์บ๊ายบาย